โอ้ข้างบ้านมันบึ้มกันยับเลยเหรอ
รออะไรพี่
เข้ามาปุ๊บก็เดือดเลยไง
<laughs>
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่หาของก่อน
อะไร
อันนี้คือของเอาไปเล่นได้เลยเหรอ
เล่นได้เลย
มีอะไรบ้างโอ้โหฟาก เชียน้องกู ยิงไว้เนี่ย อุ้ยของมันฟูกว่านี้เลยเหรอจอน มันจะมาบึ้มเราเหรอ
ไม่น่ามานะแต่ตอนนี้ฮอตเราเบลอเลยขี่ผ่านเนี่ย
มาพี่เสร็จละ ไหนวะไอ้สัตว์ไหนวะ ไหนใครแม่งเก่าจอนใครแม่งเก่า
ตามมาตามมา
มีพวกเก่าอ่ะจอน
<laughs> มีเดี๋ยวพี่
เชี่ยไอ้เชี่ยกูไม่ได้เล่น 2-3 วันเลยว่ะไอ้เชี่ยรัฐเนี่ยอะไร โอ้ย
อุ้ยนี่ไง
โอ้ย เชี่ยนัวนะงานนัวนะเนี้ย โอ้ยจอนระวัง
อุ้ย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 
เราชิดขวาขวาด้วยป่ะ น่าได้ยิงอยู่ จอนเตรียมเลยเจอชัวร์
โอเค
จอนนะเจอ ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย
ระวังนะเผื่อมันมีอีก ยี่เก็บศพ M2 นี่กูว่ารวยนะ
จัดเลย น่าจะมีอีกปะ
ระวังนะ
เนี่ยบ้านมันอยู่ข้างหลังเราเนี่ย รู้
โอเค
เนี่ยพี่บ้านมันอยู่ในรั้วนั่นแหละแม่งมาแล้วน่ะ
เดี๋ยววะ
ไหน
ตาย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 
สวย
อ๋อมีหลอกด้วยเหรอ
อีกอันปะ อีกอันมันโล่ง
อ๋อ โหเดือดเดือดเดือด เสียงฮอ น็อกเปล่าวะเหมือนตัวมันล้มอ่ะไม่รู้ว่าน็อกไหม
ไปดู
ตอนนั้นคืออะไรอ่ะมันลงไปงั้นนะ ล้มเปล่าวะจอน
เฮ้ยไม่ล้ม ล้ม
ล้มใช่ไหม
แล้วตายแล้วตายเลย
เก็บของเลย
นี่วิ่ง FPS แม่งล่วง
วางนะจอน
น้ำเหรอ
พี่ว่าไกลละ กวนเนินหน้าเนี่ยเจอ เนี่ยริมน้ำ เฮ้ยมันมีตัวย่องอ่ะแป๊บนึง เราไปเงียบๆปะ
ไปไปไป
อ๋อมันโดนเลดอยู่หรือเปล่า
มันน่าจะโดนเลดปะ
ไปดิปะ
ไอตัวย่องนั่นน่าจะไอตัวเลดปะหรืออะไร
เฮ้ยไอตัวขวาไอ้มันมีตัวขวาที่เกิดเตียงด้วย แดงกับบ้านแดงกับบ้านมันโดน
ใช่เนี่ย
บ้านมันโดนลุกลาน
อุ้ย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 
โอ้ยจอนพี่น็อกว่ะ มาโดนหัว เอ็งต้องชุบแบบก้มๆนะระวังระวัง
อุ้ยโอ้โหหลังมาอีกโอ้
โอ้ยไม่เป็นไรน้อง
มาใหม่มา
พลาดว่ะเฮีย เอาใหม่ปะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ๋อยังแชร์เตียงไว้พี่แล้วเหรอ
ใช่ใช่เฮ้ยผมเกิดผิดที่
ไอจอนเฮียมีคนอยู่ในบ้านเราไอ้สัตว์
เอาโดนเหรอเอาโดนนี่
กูว่าแล้วบ้านเราโดนไอ้เฮีย เฮียกูรั่วเลยเฮียบ้านเราประตูหาย
ผมเกิดผิดที่เกิดผิดที่
โอ้โห เกือบตาย ไม่โดนสองกูยับ
เดี๋ยว
มันกำลังหาห้องบิวอ่ะ พี่ต้องเข้าบ้านแบบปืนกันวะ
นั่นเดี๋ยวพี่ มันตีห้องบิวไปแล้วด้วย
เราไปหมดเลยอ่ะ
ยังอยู่
จอมัน บิวเบอร์มันก็เอาไปหมดเลยวะ
ลงมาหมดเลย
โอ้โห Oh my god
เอ๊ะ
แล้วก็มีทรัพย์สินอยู่
ตอนนี้เริ่มละไม่เริ่มอ่ะจนละ ทรัพย์สินเริ่มหาย
ประเดี๋ยวไปยิงมันประเดี๋ยวปะ
ครับ
ไอ้บ้านที่นี่แหละตอนแรกพี่ได้ยินมันยิงกัน ไอ้บ้านนู้นนะไอ้บ้านฝั่งซ้ายนะไม่ใช่บ้านที่พี่ขึ้น
อ่า
เฮ้ยมันอยู่บนบ้านเว้ย เฮ้ยไปนึง
ไม่เหมือนได้ยินเสียง
มันอยู่ชั้นสองมันอยู่ชั้นสอง เองลองยิงไปเลยนะ เองให้พี่ปีนปะ
เปลี่ยน เอ้ย
เฮ้ย
ถ้าเปลี่ยนมันก็เข้าไปได้นะ
ตายตายตาย
เฮ้ยตายตายตายสวย
เฮ้ยไอสัตว์ไอจอนมึงโดดขึ้นไปดิ ไอ้เหี้ยพี่ปิง เฮ้ยมีตัวกำลังวิ่งมาข้างนอก
เอ้ยมันเข้าไม่ได้อะ
ข้างนอกข้างนอก โดน โดน เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหไม่
โอ้ยเฮ้ย
ตาย โคตรเจ็บเลย
ไอกระสุนพี่เสือกไปกด reload ไอ้ เหี้ยนั้นมันวิ่งไปตรงบ้านเราอีก มันวิ่งไปตัวเดียว ใครมาอีกอะ เฮ้ย
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยมันตัวเปล่าเนี่ย
เฮ้ย อันนั้นเป็นตัวเปล่าพี่
มันเปล่าจริงปะวะ ไม่รู้มันจะเปล่ากับเราปะวะ
นั่นดิ ตัวเปล่าข้างหลังถือปืนอะไรเงี้ย
เฮ้ย
โอ้
ไม่เปล่านี่ไอ้สัตว์
ไม่น่าเปล่านี่อย่างงี้ไม่น่าเปล่านะ
มึงหยามกับพวกกูกันไปละ หมายสัตว์เจอลูกบ้องกูหน่อย
ทำไมรู้สึกว่าฮอมันลงมาตรงบ้านเราวะพี่เมื่อกี้
นี่ไอ้สัตว์โดนสองเลย
อุ้ย
มึงเก่าเหี้ยอะไรฮะ
เก่าเหรอเก่าเหรอ
เหี้ยเก่ากันไปแล้วเก่ากันไปแล้วสัตว์
ลูกศร
ไอ้เหี้ยมึงทำพวกกูกันไปแล้วโอ้ย
ปืนพกเจอลูกบ้อง
ไม่ไหวแล้ว โอ้ยเหี้ยบ้านกูแม่งโดนบึ้มนะ ไม่งั้นไหมมึง
โดนกลับแน่ละ
โอ้กูกำลังจะไปเอาคืนแม่งเลยนะ
รออะไร กลับมาของหาย
เหี้ย
มันแบบยิงทีละ3 เม็ดอยู่อะพี่มันปรับได้อะ
มันปรับเป็น burst ด้วย มันกดเลขอะไรวะลืมละเอ้ยมันกดไออักษรอะไรวะ M หรือตัวอะไร
M เอ้ย
มีไม่รู้วะ
M M M ใช่ใช่
ใช่เหรอ
M M M
เอ้ยเหี้ยจำได้ มันตายปะวะ รถถังเยอะนั่นอะ แล้วคนยิงอยู่ไหนอะ
คนยิงด้องไปเปล่า
เฮ้ยมึงหาศพเป็นคนยิงดิ คนยิงตายไหนวะ
มันยิงกันแถวนี้น่าจะตายแถวนี้
มันยิงทีละ3ชุดเลย มันต้องตอด กูว่ามันต้องหลบอยู่สิ่งกีดสร้างตรงไหนวะ ไอ้สัตว์อยู่ไหนวะเหี้ย พี่ได้โอเคเอานะ แม่งเปิดนี่ไว้อ่ะ บอดี้เอเค12อันเลยจอน
โอ้12เลยเหรอ
เออ12อันเลย กลับบ้านก่อนไหม
กลับ เอ๊
จบแล้วเว้ย
มีหวังแล้ว
บ้านเราแม่งต้องมีของ
ไม่จุดพูดอีกแล้ว แต่พี่ผมเชื่อดีด้วยแหละแบบมาสร้างบ้านปุ๊บมันมีคนมาตายอยู่ข้างบ้านแล้วแบบของมันเต็มตัวก็เลยเก็บมาต่อยอด
เอาดี
ใช่
ดัน เชิบเชิบ เชิบ เชิบ เอ โอเค มันอยู่กันปะวะ เฮ้ยมันเงียบอ่ะ เดี๋ยวนะจอน เฮียมันยังเฮ้ยจอมอยู่ในบ้านจอน
อยู่ใช่ปะ
เอา
ขึ้นมา
เสียงเองเหรอ
ผมขึ้นมา
ไอ้เฮียนึกว่าเสียงใครจอน ไอ้จอนไอ้เฮียกล่องตรงเนี้ยไอ้คือ
เอ้ยพี่มันลงได้ตรงนี้ลงได้
ตรงไหน
นี่
เอาบ้านมันโดนเหรอ
เออบ้านมันโดน
ของเต็มเลยจอน กูจอนเฮียของ
โอ้โห โดนโดน
โอ้ยจอนเฮียของเต็มเลยเอาไงดีวะ
เราเก็บแล้วกลับบ้านเลยไหม
เอาดิ เฮ้ยเรามันมีบิวปะเอ็งหาบิวดิ เอ็งมีไม้ไหม
ไม้ ไม่มีเลยไม้บ้านมันไม่มีเลย
ไอ้เหี้ยอันนึง เดี๋ยวพี่ขอแบบ เฮ้ยไอ้ข้างบนมันก็มีกล่องนี้ โอ้ยสัตว์ไอ้จอด
ฮะ
รวยสัตว์เต็มเลยของเต็มเลย ไอ้จอนเร็วรีบโกย
โอ้โหเอเค
<laughs>
เดี๋ยวทิ้งไอ้ที่พวกนี่มันจะเป็นก่อน
เยอะนึง
พวกปืน
จะยากเลยน้องเราก็สร้างบ้านแถวนี้ดิ
เอาปะตั้งไว้ตรงนี้เลยแล้วก็เอาวิวไว้ตรงนี้เลย
เอาดิเอาดิ เราสร้างบ้านแถวนี้แล้วเราก็โอนของก่อน มันไม่ได้มาใช่ไหม
เลยขี่ไปเลย
โอเค
ขี่ไปแล้ว
เข้ามาพี่ วางกล่องครับ พี่วางกล่องเลย เราไปขนกันต่ออะ
ต่อ
เที่ยฟูฟูอย่างงี้ฟู
เพิ่มแบบ
โอ้โหเต็มแม็กไอสัตว์
เต็มแม็กเลยเหรอ
ไอจอนรวยจัดเลยเออ ทำไมคนกำลังมาว่ะ เดี๋ยวนะ
เอ้ยพี่มันจอด
จอดอ่ะ
ใช่ มันจอดปะเอ้ยมันเลยมันขี่ไปมันขี่ตามไปเฉย
ไป จอนรวยจัดเลยจอน
ว้าว
ในตัวพี่เอเคเต็มเลย
เอ้ยหรือว่าไอ้พวกนี้หรือเปล่า
ที่บึ้มบ้านเราเหรอ
เออที่บึ้มบ้านเราอะ มันโดนแล้วล่ะมันโดนอีกแล้วล่ะกลับบ้านก่อนไหม
เนี่ยดูดิ
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวเอาพวก AK นี่กลับก่อนนะ
โอเค ฟูอะจอนนี่ฟูจัดเลย
ตอนนี้กู
ว่าแม่งรวยทุกกล่องเจออะไรเฮีย มันมีคนมาวะเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมาว่ะ มันมา
พี่แล้วผมทีพีบ้านเราอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สองตัวมาสองตัว
<coughs> พวกมันใช่ปะ
น่าจะใช่พี่ว่าน่าจะใช่ เหมือนมันมากู้บ้าน
แต่ของมันหมดแล้วล่ะ ของมันแทบจะหมดแล้วล่ะ นี่ ได้ของเข้ากล่อง
มันมาสองตัว ไอ้เจ้าของบ้านมา
โอเคโอเค
ตายสองตายสอง
ตัว พี่ไปได้ไหม
เจ้าของบ้านมาเจ้าของบ้านมา ที่พี่เหรอแป๊บนึงนะ พี่ได้ปะ
เดี๋ยวลอง
มันชื่อเนี่ยจอน มันชื่อ C H อะไรอะที่พี่เขียนไปอะ ไม่รู้ใช่พวกที่มันบึ้มหรอปะ
ไม่ได้หรอพี่
ได้จอน โอ้โห
เหมือนจะต้องวิ่งไป
เชี่ยจอนแค่นี้ก็อิ่มแล้วนะ พวกมันเหมือนเศร้าๆกันเลยอะ บ้านแหก
อะไร
พวก ไอ้พวกมันอะ มันทำตัวเหมือนเศร้าๆกันเลยอะ บ้านแหกไอ้สัส
บ้านแหก
มันเปิดประตูได้ไง
มันโดนคืนซะบ้างเหมือนที่มันทำเรา
ไอ้สองตัวนี้แหละที่ยิงเราใช่ปะ
น่าใช่นะ
ใช่แหละไอ้เหี้ย
ดูของมันเลย
ไอ้สัส มันมาอีกว่า ตาย
อุ้ย
ตัวเดิมตัวเดิม
ราคาตายพร้อมกันเลยพี่ หรือไอเสียงที่เราได้ยินนั่นอะ
อ้าวแล้วมันบึ้มแล้วมันไม่มาเก็บของเลยมันบึ้มปล่อย
ไม่รู้แล้วทำไมโอ้โหถ้ามันเพิ่มปล่อยนี่บึ้มเล่นอะ
โอ้โหเหี้ยของแม่งเยอะจัด
เศร้าเล่นๆนะ เขาบอก
พี่ไม่มีผ้าเลยเดี๋ยวพี่ต้องหาผ้าก่อน
ถ้าในกล่องในบ้านที่เรา
เอาไอ้เคไปใส่ปั๊มปืนเลยเหรอ โอ้โหสัตว์บ้านแม่งรวยจัด
เดี๋ยวต้องหาซันเฟอร์อ๋อยังมีอยู่ด้วย
โอ้ นี่พี่วางกล่องครับ
แล้ว เออผมเป็นของบ้านหลังนั้น
โอ้ my god รวยทุกกล่องเลยเฮีย แม่งฟูทุกกล่องจริงว่ะโอ้โห มามไส้ ไอ้เฮีย
กูจัดๆเลย